โอ้โห เจ้าถิ่น <laughs> แก๊งมันนี่ แก๊งมันนี่ใหญ่กว่าแก๊งเราอีกอะ <laughs>
ว้าว เอ้ย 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 ให้ไวครับให้ไว ไปไปไป ไป เร็ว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  ต้นเร็วต้น ไปไป ไปไป ขวาไป เอ้า คืออะไร
ไม้ออกไปก่อน
เออไปถ่ายไปถ่ายข้างหน้าก่อน
ไม่ทันเท่าไหร่ไม้หยุดแล้วไปเลย
ไปไปเลยไปเลย ป้า ทำอะไร โอ้ทำไมโล่งยังอ่ะ คืออะไรเนี่ย
น่าไปเหมือนกันนะ
เห็นไหมพี่สำรวจทาง สำรวจทาง ทางใหม่
ไปไหมล่ะ ไหน ไปเลย ไปทางไหนอ่ะ
มันตัดมันตัดผ่านเฉยๆเปล่า
ลองดูไหม
เขาจะทำถนนผ่านเหรอ
หาให้ด้วยแหละ
มันก็เป็นทะลุกลางป่าเลยอ่ะ แนวนู้นน่ะจำได้ปะล่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ทางนี้คือทางไหนวะ
เฮ้ยอันนี้ไงป่าเราอยู่นี่
ใช่ เนี่ยป่าเราอยู่นี่
ใช่อันนี้ป่าเรา แล้วข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
นี่ลุงดาวสั่งตัดทางใหม่ใช่ไหมนี่ ลุงดาว ลุงดาวสั่งทำทางใหม่เหรอ
โอ้ โอ้ อ้าว ไม่ย้อนไม่ย้อนเนี่ยอันนี้คือตัดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้คือคือตัดเข้าป่าแล้ว อันนี้คือตัดเข้าป่าแล้วเนี่ย ใช่ ก็จะจบแล้วเนี่ย ไปดิไปดิ เอ้ย เอา โอ้มองไม่เห็นลายเลย เฮ้ย ไปเลย โอ้ โอ้ ไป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  ไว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  โอ้ เฮ้ยคนมัน มองโอ้โห ขวา อ่ะเอ้ยยัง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 ขวา โอ้โอ้ โอ้ยทำ โอ้โหพี่แช่ ให้ตายเถอะโรบิน
ยังทัน
สุดยอด
เออยัง บางทีปั่นไม่เป็นแล้วเนี่ยโอ้โหลายแท็กเกิดลงไปหมดแล้วปั่น
โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ซ้ายเอ้ยขวาสวย Very good. โอ้โอ้ย เอ้ย โอ้เละอีกแล้ว โอ้ปั่นไม่เป็นแล้ว ขี้ขี้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยน้ำ อะไรเข้าของวะเนี่ย เออ บัดดี้ฮอปบัดดี้ฮอป โอ้ย อะไรเนี่ย มันก็คอ โอ้น้ำ โอ้ย ทั้งเครือเลย โอ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
ไปทางไหนอะ
ต้องไปต้องไป นี่
ไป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 เดี๋ยวอยู่ให้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยหน้าหลุดไกลแล้ว ขอขวาตรงนี้ แป๊บนึงนะ เฮ้ย
ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ที่มันแคบมันแคบอยู่
มันแคบมันแคบมันแคบ
ไป
โอ้ เออไปเร็ว ไป
กดดันอีกแล้ว ไม้ไม้ อย่ากดดันได้ไหม
ไป
ไปก่อนเลย
ไปเลย
ตอนขึ้นเนิน มาบอก ตี้ ตี้ ตี้มาบอก
ใส่ไป
เฮ้ย อาตี้ เดี๋ยวฟ้อง ดี ซี ไอ เลย โอ้ย รอหลังบ้างอาตี้ พี่เกินไปแล้ว
ข้างหลังมาแล้ว
ก็บอกรอหลังก็ก็หลังมันก็ตี้ไง ยายยิงก็แท็กเลยเข้าล่างเลย ปาดไม่เป็นเลยเฮ้ย
ไปไป
ไป
ไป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 
รอตรงหินเลย
โอ้นะหำลายใจเย็นจัดมานะหำปลามาลายโคตรใจเย็นอะ Let's go ประตูไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยปั่นได้ปั่นได้ สนามปั่นได้ ตีล้อเล่น ทำไร ไปดิไปดิ อ๋อออกแล้วนี่ อ๋อทางนี้รู้ละรู้ละ จำได้ละ ถึงแล้วเนี่ย อันนี้ออกอันนี้ทางเก่าอะเนี่ย ใช่ ทางเก่าแล้ว โอ้ยทำไร ไปไหนอ่ะ ไปก๊อฟส่งไปเร็วข้างหน้าขึ้นต้องขึ้นหิน ไปไปไปส่งไปส่งไป ขึ้นไปเอ้ยอะก๊อฟ
เอาไว้ไว้
ก๊อฟเร็วก๊อฟ ก๊อฟเร็ว โอ้ยสไลเดอร์ โอ้ยน้ำ โอ้ Let's go โอ้ Let's go Let's go Let's go
นี่แหละไม่ยอมใช้ดอกโค้ดเนี่ยลูกดาวอ่ะ
บอกแล้วต้องซื้อ อี
ไหนดีวะ ไหนดีวะติ
ลงไป ลงไป เราทำไร แฉะ
โอ้ย พี่ทิพย์เอาลงทันได้ไงวะ ผมนึกว่าทิ้งตัวลงแล้ว
ไปไปอย่าค้างดิ
เป็นผมที่ทิ้ง
เอ้ย
ล้มจนได้ จะล้มตรงนี้ไม่ล้มตรงโน้น ล้มจนได้
แฉะดิ ไปไปดาว ให้ไปเลยนะ ไป เร็ว
เอา เอาตีจะไปได้แล้วมั้งนะ
อ่ะเป็นไร ฮะ ไม่ขวา
เออไม่ต้องเข็นเลยนะตัดตัดตัดตรงประตูหินนิดเดียวมาออกนี้เลยอ่ะ
โอ้โหลงไปได้ดูเนี่ย
อ่ะ
ดาวแบกไอทิศลุย
Let's go. Let's go. Let's go. โอ้ยหัว
ด้านด้านด้าน
โอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ย ไป มาอ้อมทำไมเนี่ย เขามา มาอ้อมทำไมเนี่ย หัว โอ้เหนื่อย ใครเขาพามาทางนี้เนี่ย
ลงอย่างเดียว
Yeah let's go. โอ้ ระวัง ระวังร่องนะ โอ้ย ไม้อ๋อดีไข่ โอ้ยขี้มูก โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยลุยมาได้ไงเนี่ย โอ้ยเหนื่อย อุ้ย ป่ะ โอ้ เออ
เจ๊กับพี่บุญรู้ทางมาป่ะ
มาตามผมมาอยู่
แล้วพ่อเตี่ย
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปก่อนจะไปเข้าห้องน้ำ
เราจะเข้าคาเฟ่เหรอ
จะไปเข้าห้องน้ำ
แล้วเราอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอถามก่อนจะเข้าหรือไม่เข้า
ถ้าเข้าคาเฟ่มันก็ต้องแวะวัดอีกนะ จะเก้าโมงแล้ว
คุ้มแล้วอันนี้
คุ้มแล้ว
โอ้
ตะคริวมาแล้วคุ้มแล้วแฮะ แทงตะคริวแดกอีกแล้ววันนี้
อืม อืมไม่เชื่อหรอก
อืม
มันต้องขึ้นให้ดู